พวกหนูมาจากโครงการยุวชนการอ่านสังวัธยายพระไตรปิฎกสากล ในส่วนภูมิภาคโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่มบำเพ็ญกุศลสืบทอดเสียงพระธรรมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกหนูจะมาสาธิตการอ่านสังวัธยายพระไตรปิฎกใน ศีลและปัญญาเป็นยอดในโลกค่ะ ศีละปริโทตาหิ
สีลปริโทตาหิ
บรามณะปัญญา
บรามณปัญญา
ปัญญาปริโทตังสีลัง
ปัญญาปริโทตังสีลัง
ยัตถสีลัง ตัตถปัญญา
ยะถาสีลังตัตถปัญญา
ยัตถปัญญา ตัตถสีลัง
ยะถาปัญญาตัตถสีลัง
ศีลวโตปัญญา
สีลวโตปัญญา
ปัญญวโตสีลัง
ปัญญวโตสีลัง
ศีลปัญญานันจปนะ
ศีลปัญญานันจปนะ
โลกัสมิง อักกมขายติ
โลกัสมิง อักกมขายติ
ดูก่อนพราหมณ์ ปัญญามีศีล ช่วยชำระให้บริสุทธิ์ ศีลมีปัญญา ช่วยชำระให้บริสุทธิ์ ที่ใดมีศีล ที่นั้นมีปัญญา ที่ใดมีปัญญา ที่นั้นมีศีล ปัญญาย่อมมีแก่ผู้มีศีล ศีลย่อมมีแก่ผู้มีปัญญา ดังนั้น ศีลและปัญญา จึงได้รับยกย่องว่าเป็นยอดในโลก Wisdom is purified Brahmin by morality, and morality is purified by wisdom. Where there is morality, wisdom is there, and where there is wisdom, morality is there. With the upright of morality, there is wisdom. With the wise, there is morality. Thus, morality and wisdom are deemed to be supreme in the world.
ด้วยอำนาจสัจวาจา และอานิสงส์การอ่านสังวัธยายพระไตรปิฎก ขอถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สถาบันพระมหากษัตริย์ พุทธมามกะ และขอให้ข้าพเจ้า และประเทศชาติ ปราศจากพยันตราย เจริญรุ่งเรืองทุกเมื่อเทอญ สาธุ